อาการที่ทุกข์เกิดจากอาหาร ภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ อาหารที่หนึ่งคืออาหารคือคำข้าว หยาบก็ตามละเอียดก็ตาม อาหารที่สองคือผัสสะ อาหารที่สามคือมโนสัญเจตนา อาหารที่สี่คือวิญญาณ ภิกขุทั้งหลาย อาหารสี่อย่างเหล่านี้แลมีอยู่ เพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งสัตว์ผู้เกิดแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ภิกขุทั้งหลาย ถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือคำข้าวนั้นๆวิญญาณที่ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ มีอยู่ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีอยู่ในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีอยู่ในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีอยู่ในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีอยู่ในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีอยู่ในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปมีอยู่ในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีอยู่ในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีอยู่ในที่ใด ภิกขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่า เป็นที่มีโศก มีธุลี และมีความคับแค้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนช่างย้อมหรือช่างเขียน เมื่อมีน้ำย้อม คือครั่ง ขมิ้น คราม หรือสีแดงอ่อน ก็จะพึงเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษ ลงที่แผ่นกระดานหรือฝาผนัง หรือผืนผ้าซึ่งเกลี้ยงเกลาได้ครบทุกส่วน อุปมานี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย อุปไมยก็ฉันนั้น คือถ้ามีราคะ มีนันทิ มีตัณหา ในอาหารคือคำข้าวไซ วิญญาณก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ ในอาหารคือคำข้าวนั้นๆวิญญาณที่ตั้งอยู่ได้ เจริญงอกงามอยู่ได้ มีอยู่ในที่ใด การก้าวลงแห่งนามรูปก็มีอยู่ในที่นั้น การก้าวลงแห่งนามรูปมีอยู่ในที่ใด ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายก็มีอยู่ในที่นั้น ความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายมีอยู่ในที่ใด การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปก็มีอยู่ในที่นั้น การบังเกิดในภพใหม่ต่อไปมีอยู่ในที่ใด ชาติชราและมรณะต่อไปก็มีอยู่ในที่นั้น ชาติชราและมรณะต่อไปมีอยู่ในที่ใด ภิกขุทั้งหลายเราเรียกที่นั้นว่าเป็นที่มีโศกมีธุลีและมีความคับแค้นดังนี้แล